สวัสดีครับวันนี้กลุ่มผมจะมา present เรื่องวิศวกรรมทั่วไปครับ กลุ่มผมมีผมภาคินเกียรติวงศ์เลขที่แปดครับ
ผมระพีที่ไกลกระโปงเลขที่สามสิบแปดครับ ผมระพีเลขที่สิบแปดครับ
ผมนายวัชรกร สุโพเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับ ผมอติโรจน์ พุทธโสพลเลขที่ยี่สิบครับ
ครับ แท็กวิศวกรรมทั่วไปครับก็เป็นวิศวะทั่วไปเป็นหนึ่งในประเภทของวิศวกรรมที่มีหลากหลายและเปิดโอกาสในการพัฒนาทั้งในสาขาวิศวกรรมทั่วไปและสาขาอื่น
ประเภทวิศวกรรมนะครับหนึ่งวิศวกรรมทั่วไปเป็นวิศวกรรมที่เกี่ยวกับการใช้ความรู้ทางวิศวกรรมในหลากหลายสาขาต่างๆสอง วิศวกรรมศาสตร์เป็นการใช้ความรู้ทางวิศวกรรมในการออกแบบและสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆสามวิศวกรรมอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการออกแบบและพัฒนาพัฒนาสถานที่และเครื่องมือที่ใช้ในการผลิต
สาขาวิศวกรรมทั่วไปครับก็จะมี วิศวกรรมเครื่องกลครับวิศวกรรมไฟฟ้าวิศวกรรมโครงสร้างครับ
ความสำคัญของวิศวกรรมทั่วไปนะครับหนึ่งการแก้ปัญหาวิศวกรรมทั่วไปช่วยในการแก้ปัญหาทางวิศวกรรมให้กับสังคมสองความหลากหลายมีความหลากหลายในการเลือกสาขาของวิศวกรรมที่ตรงกับความสนใจหรือความพร้อมของบุคคลสามการพัฒนาระบบมีระบบ การพัฒนาระบบและเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาสังคม
ศักยภาพอาชีพในวิชาวิศวะอาชีพวิศวกรรมทั่วไปครับ หนึ่งคือทำงานในสาขาเองครับต่อมาก็คือการศึกษาต่อแล้วก็สามสุดท้ายคือการร่วมกิจกรรมครับ
การศึกษาวิศวกรรมทั่วไป การเรียนรู้ในสถานสถานการศึกษา ทางการอุดมศึกษาซึ่งมีคณะวิศวกรรมทั่วไปเป็นส่วน การศึกษาต่อระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกในสาขาวิศวกรรมทั่วไปที่นำหลักสูตรบนพื้นฐานความรู้ประสบการณ์ล่วงหน้า การฝึกปฏิบัติงาน งานในสถานประกอบการต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการฝึก
โอกาสทางรายได้ในวิชา
พูดต่อ
ข่าวเหี้ย
เร็วพูดต่อ
โอกาสทางรายได้ในวิชาอาชีพวิศวกรรมทั่วไปนะครับ หนึ่งก็จะมีเป็นงานที่ปรึกษาวิศวกรครับ และสองก็จะเป็นงานวิจัยและพัฒนาครับ สามก็คืองานแก้ไขปัญหาทางวิศวกรรม ไองานที่ปรึกษาวิศวกรก็จะทำเกี่ยวกับให้คำปรึกษาวิศวกรรมแล้วก็ ให้กับลูกค้า เช่นการออกแบบแล้วก็การควบคุมโครงการครับ งานวิจัยและพัฒนาก็จะทำในเรื่องของ การทำงานในแวดวงวิจัยและพัฒนา เพื่อนวัตกรรมใหม่ๆที่จะสร้างแนวคิดและแก้ปัญหาทางวิศวกรรมครับ สามงานแก้ไขปัญหาทางวิศวกรรมก็จะทำเกี่ยวกับ การตรวจวิเคราะห์ปัญหาทางวิศวกรรมและการ ขอบคุณขอบคุณ จบการที่ไปแล้วครับ
ที่ผมต้องการจะเข้านะครับ ก็คือ Mechatronics อาชีพที่ต้องเรียนรู้สมัยใหม่นะครับ เรารู้ดีว่าเทคโนโลยีติดอันดับหนึ่งของโลกนี้กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า Mechatronics เป็นที่ต้องการความสำคัญของ Mechatronics ในปัจจุบันก็คือ หนึ่ง อุปกรณ์ควบคุมชีวิตประจำวันครับ มันก็สามารถเชื่อมต่อความชัดกล้องถ่ายภาพต่างๆ ให้ชัดเจนขึ้น สอง แฟชั่นใหม่ แฟชั่นและเทคโนโลยีได้รวมเข้ากันกลายเป็น ที่พอใจกันแล้ว สาม ควบคุมการผลิตและการส่งออก ช่องทางการเติบโตของอาชีพเมคาทรอนิกส์และเงินเดือนนะครับ ก็คือเคยทำงานแล้วไปฝึกงานและเป็นผู้เชี่ยวชาญ เฉลี่ยเงินเดือนที่ได้รับสำหรับงานเมคาทรอนิกส์ก็คือ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทครับ ทักษะและความรู้ที่จำเป็นการเข้าสู่อาชีพเมคาทรอนิกส์นะครับ ก็คือ มีความเรียบร้อย มีความระเบียบ ความขยันหมั่นเพียร และมีความคิดสร้างสรรค์ ต่อไปศักยภาพในอาชีพเมคาทรอนิกส์ก็คือ ตำแหน่งบริหารโปรเจกต์ หัวหน้าทีมพัฒนา เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็consultant ที่เชี่ยวชาญด้านเมคาทรอนิกส์ครับ ส่วนเงินเดือน ช่างไฟฟ้าอยู่ที่ หมื่นห้าถึงสองหมื่น บาทครับ ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่ที่ หมื่นสามถึงหมื่นหกพัน บาท ส่วนช่างเทคนิค หมื่นสามถึงหมื่นพันแปดร้อย บาท โปรแกรมเมอร์ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาท และวิศวกรไฟฟ้า สองหมื่นถึงสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สรุปก็คือ งานที่สนุก ไม่ต้องห่วงเรื่องการหลั่งไหลเติบโตความฝันของคุณครับ เมคาทรอนิกส์ จะรายได้ดีเพราะตอนนี้เป็นที่ต้องการของหลายบริษัทมากครับ คือให้ไปสร้างการผลิตต่างๆครับ เติบแล้วก็ เปิดโอกาสการสร้างสิ่งใหม่ๆครับ ขอบคุณครับ